แม่คะมายกลับมาแล้วนะ โอ๊ย แม่ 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 แม่คะ มายกลับมาแล้วนะ แม่ออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ฮัลโหลพี่นัท แม่มาอยู่กับพี่ไหมอ่ะเขาเป็นอัลไซเมอร์เขาหลงลืมๆตลอดเลยอ่ะเขาไปหาพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวมายใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆตอนเนี้ยแม่มายอยู่กับพี่นะแล้วเนี่ยพี่กำลังจะไปส่งมายรออยู่ที่บ้านใจเย็นไม่ต้องคิดอะไรมากนะเดี๋ยวพี่จะใกล้จะถึงแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
จ้ะจ้ะ
โหย แม่นะแม่ ทำยังไงให้แม่หายสักทีเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย ทำไมถึงนานขนาดนี้ โอ้ยเมื่อไหร่จะมา แม่คะ ไปไหนมาคะเนี่ยทำไมถึงออกไปข้างนอกอีกแล้วมายบอกแม่แล้วไงว่าให้อยู่บ้านอะ
เดี๋ยวมายใจเย็นๆก่อนสิ พี่นัทอะไปเจอป้าแกเขาเดินเล่นอยู่สวนพอดี
ค่ะพี่นัท ขอบคุณพี่นัทมากเลยนะที่ คอยพาแม่มาส่งที่บ้านตลอดเลยอะมายรบกวนพี่ทุกครั้งเลย ขอโทษแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรแค่นี้เองสบายมากเลยน้องมายแต่พี่ว่านะ น้องมายอ่ะน่าหาคนอ่ะหรือหาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนแกหน่อยนะถ้าอีกหน่อยเดินหลงไปเองแบบเนี้ยเราอ่ะ จะเสียใจเอานะ
ได้ค่ะพี่นัท ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวมายจะลองหาดูค่ะ
อืม งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่นัทไปก่อนนะ สวัสดีนะครับป้านัทไปก่อนนะ
จ้าสวัสดีจ้ากลับดีๆนะ ไอเด็กคนนี้มันทำไมเรียกฉันว่าป้า ฉันยังไม่ได้แก่สักหน่อย เอ้า แล้วเนี่ยบ้านใครเนี่ย
ก็บ้านไงคะแม่บ้านแม่ไงคะ
อะไร มันจะเป็นบ้านฉันได้ยังไง และเนี่ยแม่หนูคนเนี้ยเจอฉันทีไรอ่ะก็เรียกฉันว่าแม่ทุกทีเลยและเดี๋ยวถ้าคนอื่นเขาได้ยินน่ะเขาจะเข้าใจผิดฉันนะ
โอเคค่ะไม่เรียกแม่แล้วก็ได้โอเคไหมคะคุณน้าแล้วนี่หิวข้าวหรือยังคะ คะ
อืม ก็หิวอยู่นะ
ดีค่ะงั้นมายเตรียมกับข้าวไว้แล้วไปค่ะไปกินข้าวกันไปค่ะ นี่ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องกินผลไม้ด้วยนะคะ เนี่ย สับปะรดภูแล ของโปรดคุณน้าค่ะ
และหนูรู้ได้ยังไงว่านาชอบกิน ขอบใจนะหนู และหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อใหม่ไงคะ
ชื่อมายเหรอ ชื่อเหมือนลูกน้าเลยนะ แต่อย่างว่าแหละ คนชื่อมายอ่ะ มันโหลมีทั่วประเทศเลย แต่ตอนแรกอ่ะน้าก็ไม่ได้อยากตั้งชื่อนี้หรอกนะแต่สามีน้าเขาก็ไม่ฟัง
แล้ว ถ้าไม่ตั้งชื่อมายเนี่ยน้าจะตั้งชื่อว่าอะไรล่ะคะ
น้าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และหนูอ่ะ ชอบกินแบบนี้เหรอ เหมือนลูกสาวน้าเลย ลูกสาวน้าก็ชอบกิน
ก็มันอร่อยเลยคะเอาจริงๆเนี่ยใครๆก็ชอบกินทั้งนั้นแหละ แต่จะว่าไป น้านี่ก็จำทุกอย่างเกี่ยวกับลูกสาวน้าได้หมดเลยนะคะ แล้วลูกสาวน้าเนี่ยเขาอยู่ไหนล่ะคะ
น้าเป็นแม่น้าก็ต้องจำได้อยู่แล้วสิน้ามีลูกแค่คนเดียวและลูกน้าก็ไปโรงเรียนเขายังไม่กลับหรอก
ไปโรงเรียนเหรอคะ ลูกน้าอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกน้า7 ขวบกำลังน่ารักเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักอ่ะเขาก็คงจะกลับมากับพ่อเขา
อืม จะว่าไป สามีนะเขาเป็นคนยังไงเหรอคะ
สามีนะเขาเป็นคนดีมากเลยนะเขาเป็นคนรักครอบครัวรักครอบครัวมากๆเลยลูกสาวเขาอ่ะคือดวงใจของเขาเลยนะ
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่สิจ้ะหนูนะโชคดีมากเลยนะที่ได้แต่งงานกับเขา
ก็ ดีค่ะ ดีจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่ก็ น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ ที่ มายแทบจำอะไรเกี่ยวกับพ่อไม่ได้เลย มายว่าเขาจากมายเร็ว เขาจาก มายกับแม่ไปเร็วเกินไปอะ
อ้าว พ่อหนูเสียแล้วเหรอจ๊ะน้าเสียใจด้วยนะ แล้วแม่หนูล่ะ
แม่หนูเขายังอยู่ค่ะ
ก็ดีแล้วนะหนู และดูแลแม่ให้เราดีๆนะ แม่เขาอ่ะจะได้อยู่กับเรานานๆนะหนู
หนูก็ดูแลอยู่ หนูทำเต็มที่ที่สุด หนูก็หวังว่าเขาจะอยู่กับหนูไปนานๆเหมือนกันค่ะ แต่ เขาจำหนูไม่ได้หรอก
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
แม่หนูเขาเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ หลงหลงลืมลืม จำลูกตัวเองยังไม่ได้เลย
โธ่หนู คนเป็นแม่อะถ้าเป็นโรคร้ายแรงยังไงอะเขาไม่มีทางลืมลูกตัวเองได้หรอก สายสัมพันธ์แม่ลูกอะมันไม่ตัดกันขาดง่ายๆนะหนู
นาก็คิดแบบนั้นใช่ไหมคะ หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย หนูก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะจำหนูไม่ได้ แต่หนูก็พยายามอย่างเต็มที่ บางวันหนูก็มีเหนื่อย มีท้อบ้าง แต่ หนูก็รู้นะคะ ว่าแม่เขาอะ รักหนูมาก หนูรู้สึกได้ เขาจำหนูได้หมดเลย แต่เหมือนสตาฟหนูไว้แค่ตอนเด็กๆ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้หนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ เป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วหนูอ่ะทำไมไม่เอารูปตอนเด็กๆให้แม่หนูดูล่ะ เขาต้องจำหนูได้แน่
นางว่าแบบนั้นมันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ ถ้าจริงเนี่ย เดี๋ยวหนูไปเอารูปสมัยเด็กหนูมาให้น้าดูแล้วกันเนาะ
ๆดีๆหนู ไหนลองไปเอารูปหนูมาให้น้าดูสิ สงสัยจะน่ารักน่าดูเลยน้าดีใจแทนแม่หนูด้วยนะ มีลูกสาวได้น่ารักแบบนี้
โอเคค่ะ งั้นน้ารอหนูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้ดู นี่ไงคะ รูปสมัยเด็กของมาย
ไหนเอามาให้น้าดูเร็วน้าอยากเห็นหนูอ่ะสมัยเด็กๆแล้ว
ใจเย็นสิคะทำตัวเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้
อะไร ฉันยังดูเต่งตึงอยู่เลยฉันยังไม่แก่เลยนะ
ค่ะคุณน้า นี่ค่ะ รูปของหนูตอนเด็กๆ
เด็กคนนี้ เด็กในรูปมันคือลูกสาวฉันนี่ หนูไปเอารูปลูกสาวฉันมาได้ยังไง
น้า นี่ น้าจำหน้าลูกสาวของน้าได้จริงๆอย่างนั้นเหรอคะ แต่เอาจริงๆมายอยากให้ แม่จำมาย ในตอนนี้ได้มากกว่า
ไม่ร้องไห้ทำไมลูก ใครทำอะไรลูกไม่เป็นอะไรลูกไหนบอกแม่สิลูกเป็นอะไร
แม่ว่าไงนะคะ แม่เรียกมายเป็นลูกอย่างนั้นเหรอ แม่จำมายได้แล้วเหรอคะแม่จำมายได้จริงๆเหรอ
ทำไมแม่จะจำไม่ได้ล่ะ ตอนแกร้องไห้ทีไรอ่ะแกชอบเอามือไปขยี้ลูกตาแม่ก็กลัวลูกตาแกจะเจ็บแกร้องไห้ทีไรอ่ะแกก็ทำแบบนี้ตลอดเลย
มายดีใจมากเลยนะที่แม่จำมายได้ งั้น ตอนนี้ หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ก็7 ขวบไงลูกทำไมหนูจำอายุตัวเองไม่ได้ล่ะลูก ตอนเนี้ย หนูว่า7 ขวบแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วยังไงอ่ะแม่ก็ไม่มีทางลืมลูกของแม่ได้หรอกแม่รักหนูนะมายและเดี๋ยวอ่ะพ่อเขาก็กลับมาแล้วเงียบนะลูกนะ
ค่ะ ไม่ร้องแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่า แม่จะจำมายไม่ได้ในตอนนี้ แต่มายดีใจนะคะ ที่อย่างน้อย แม่ก็ยังจำหน้ามายได้ แล้วก็รู้ ว่ามายเป็นลูกแม่ ไม่ลืมมายไป มายก็ดีใจแล้วค่ะ
แม่มีลูกคนเดียว ทำไมแม่จะจำไม่ได้ล่ะลูกสาวของแม่